เพราะทุกชีวิตต้องมีลมหายใจเพื่ออยู่ต่อ นี่เป็นภาพจากกล้อง camera trap ที่ติดตั้งไว้บริเวณทางเดินของน้องลูกจันทร์แสนดีในอดีต กลุ่ม save คน save ช้างยังไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนครับ ล่าสุดยังมีโขลงช้างผ่านจุดนั้นอยู่บ่อยๆ หลังจากพวกเขาถูกผลักดันเพราะออกหากินนอกพื้นที่ป่า พวกเขาใช้เส้นทางนี้ในการหนีเข้าป่าครับ เพราะว่าพื้นที่ป่าตรงนั้นก็คือบ้านของเขาครับ จุดโฟกัสไม่ใช่โขลงช้าง แต่สายตาของเรามองหาน้องลูกจันทร์แสนดี ไม่มีลูกจันทร์ครับ ไม่มีน้อง สรุปว่าวันนี้คำตอบสุดท้ายยังไร้เงาลูกจันทร์แสนดีเช่นเคยครับ